อย่ากินอะโวคาโดเด็ดขาดถ้ายังไม่รู้ ห้า ข้อนี้ หนึ่ง อย่ากินอะโวคาโดดิบ เพราะมีสารแทนนินสูง อาจทำให้ปวดหัว ท้องอืด คลื่นไส้ และอาเจียนได้ สอง อะโวคาโดมีกรดโอเลอิก ซึ่งจะช่วยลดไขมันเลว แอล ดี แอล และช่วยเพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล ในร่างกาย สาม อะโวคาโดมีวิตามิน อี ซึ่งเป็นแอนตี้ออกซิแดนต์ที่ช่วยป้องกันการเสียหายจากอนุมูลอิสระ มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมสุขภาพหลอดเลือดและหัวใจ สี่ ในอะโวคาโดมีโพแทสเซียมสูง ซึ่งจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และส่งเสริมการทำงานของอินซูลิน ห้า อะโวคาโดมีแคลอรี่ โปรตีน และโพแทสเซียมสูง ผู้ที่มีไขมันสูง เบาหวาน และไต ควรระมัดระวัง แต่คุณสามารถเริ่มดูแลตัวเองได้ง่ายๆ ด้วยน้ำมันอะโวคาโดสกัดเย็น PURLIV น้ำมันอะโวคาโดเกรด extra virgin บรรจุในซอฟต์เจลพืช ไม่มีส่วนผสมจากสัตว์ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณและคนที่คุณรัก